นครราชสีมา หรือโคราช จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน ศูนย์กลางเศรษฐกิจ การคมนาคม และวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงอีสานกับกรุงเทพ วันนี้ถึงเวลาปรับบทบาทและศักยภาพ ให้ก้าวสู่การเป็นมหานครขนาดใหญ่ ที่มีบทบาทสำคัญต่อประเทศ รองลงมาจากกรุงเทพมหานคร อย่างเต็มศักยภาพ เศรษฐกิจโคราช เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยมีระดับ GDP สูงเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสาน โดยหากแบ่งสัดส่วนของ GDP แล้วจะมาจากภาคบริการร้อยละ 49.7 ภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 35.8 และภาคเกษตรร้อยละ 14.4 ภาคอุตสาหกรรมมีโรงงานที่อนุญาตให้ประกอบกิจการทั้งหมด 1,920 แห่ง เงินลงทุนกว่า 2.26 แสนล้านบาท มี 2 เขตอุตสาหกรรม ในขณะที่ภาคเกษตรที่โดดเด่น ด้วยพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดขนาดใหญ่ คิดเป็นเนื้อที่เกินกว่าร้อยละ 50 ของภาคอีสาน มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง GI มากที่สุดในประเทศไทย มีจำนวนถึง 11 รายการ สร้างรายได้มากกว่า 51 ล้านบาท ด้วยจำนวนประชากรกว่า 2.6 ล้านคน เป็นจำนวนประชากรที่มากที่สุดในภาคอีสาน โครงสร้างผังเมืองนครราชสีมา จึงต้องมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง มีการเตรียมโครงการ Smart City เมืองอัจฉริยะ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว นอกจากนี้ เขตชานเมือง หมู่บ้านใหม่ และโครงการคอนโด รองรับการไหลของประชากรจากกรุงเทพสู่โคราช โครงการรถไฟทางคู่ มอเตอร์เวย์ และการเชื่อมโยงด้วยทางรถไฟความเร็วสูง กำลังเปลี่ยนให้เวลาเดินทาง กทม โคราช เหลือเพียง 1 ถึง 1.5 ชั่วโมง การเดินทาง การลงทุน และการเคลื่อนย้ายแรงงาน ความรู้ เทคโนโลยี จึงกลายเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว จังหวัดนครราชสีมา มีความพร้อมกว่าครั้งไหนๆ ในรอบครึ่งศตวรรษ เสน่ห์ของโคราช อยู่ที่ธรรมชาติ ผสานเมือง เมืองปลอดภัยจากภัยแล้ง ด้วยเขื่อน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่ปลูกข้าว มันสำปะหลัง และแหล่งท่องเที่ยวอารยธรรมระดับโลก เช่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยว และผู้ต้องการย้ายถิ่นฐาน ด้วยบทเรียนจากอุทกภัยซ้ำซาก โคราชจึงทุ่มเทจัดการพื้นที่น้ำท่วมถึง วางระบบป้องกันน้ำท่วม ฝาย อ่างเก็บน้ำใหม่ พร้อมวางผังเมืองเชิงรุก และมาตรการสิ่งแวดล้อม เพื่อรองรับความเป็นเมืองรับน้ำ ไม่ใช่เพียงแค่ทางผ่านของน้ำ นโยบายจังหวัดและความร่วมมือจากภาคเอกชน ดึงดูดเงินทุนและคนรุ่นใหม่ สู่อีโคซิสเต็มธุรกิจใหม่ ขับเคลื่อนเป้าหมาย SDGs ท้องถิ่น และยกระดับความยั่งยืนของเมือง จากการประเมิน 7 มิติหลักตามโมเดลเมืองบริวาร โคราช โดดเด่นในมิติเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐาน และภูมิศาสตร์ พร้อมนโยบายสาธารณรุกสอดรับกับหัวใจ ความยั่งยืน ผังเมือง และสิ่งแวดล้อมที่พร้อมพัฒนาให้สมดุลยิ่งขึ้น นครราชสีมาจะไม่ได้มีบทบาทเพียงการเป็นประตูสู่ภาคอีสาน แต่เราจะก้าวไปสู่การเป็นมหานครแห่งภาคอีสาน ด้วยความร่วมมือ และการวางแผนอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนทำให้การพัฒนาเมืองในครั้งนี้จะไม่ใช่เป็นเพียงความฝัน แต่มันคือความท้าทายของคนโคราชทุกคน คุณพร้อมไหมที่จะเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วม ในการกำหนดทิศทาง การพัฒนาให้จังหวัดของเรามีการเติบโต ลดความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืน มั่นคง เพื่อลูกหลานและอนาคตของชาวโคราชทุกคน